มันตายสุดนั่นเด้
ทั้งสองคนเลย
เออ มันหนูสินุ่งเกงขาสั้น เสื้อบ่นุ่ง ลูกชายน่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยครับ มาตามแนวทางของแม่เสมอครับ FC ผม งวดที่ผ่านมาก็ยังว่าของแม่เสมอพลาดเนาะครับเนาะ FC ครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของแม่เสมอ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับ มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ เอา พลาดก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ติดตามต่อครับ FC ครับผม เพิ่นก็ยังว่าสองตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์อีหยังยังรู้พลั้ง นับประสาอีหยังคนย่างขี้ดินนำเฮาเนาะครับเนาะ มันก็ต้องมีพลาดพลั้งเป็นของธรรมดา บ่ว่าของไผครับผม ไปเฮ็ดคลิปผู้ใดเพิ่นก็อยากบอกถืกเบิดทุกคนครับ เพิ่นก็อยากให้ได้เบิดทุกคน แม้แต่โตเพิ่น เพิ่นก็อยากได้คือกันครับ FC ผม เพราะว่าเพิ่นอยากให้ FC มีโชคลาภนะครับเนาะ เอา มื้อนี้มาตามแม่เสมอแล้วครับ FC ครับผม ไปฟังแม่เสมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันอีหยังเนาะครับเนาะ ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ FC ครับ
บรรยากาศพี่น้อง มาตามแนวทางแม่เสมอ คนดัง
เออ
จากหนองตะไก่พี่น้อง
งวดบางหนึ่งหันกับเขาตะสองเนาะ มาสองสี่ มัก 24 25 ลูกเขยมาแก้ความฝันให้ฟังว่า เออ อันผมฝันถึงบ้านเก่านะ อยู่บุรีรัมย์มานะ ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ 25 กันนะ
โอ้
เออ แม่ก็มักอยู่ 24 กับ 25 ลูก แต่ว่าแม่บ่ซื้อดอก มึงซื้อได้เด้อ
เออ
โอ้
บัดนี้ไปซื้อ 65 เบิดบัดนี้
เออ
25 บ่เอา อันมึงย่านมึงได้เงินบ่เคียนซั่นดอก ผู้แม่ว่า แต่แม่ว่า แม่มัก มันก็แม่นความแม่บ่ซั่นดอกว่า
โอ้
สองอัน 425 ก็เลยว่าจั่งซี้นะ มัก 24 25 บัดนี้ก็เลยฝันคลับคล้ายคลับคลาวเนาะ ฝันคลับคล้ายคลับคลาว บ่ได้ไปวัด ลูกชายได้ 25 ปี มันตาย รถตำตาย
ฝันจังได๋ ฝันก่อนนี่บ่แม่
ฝันว่าแม่บ่ได้ไปวัดเลยฝันเกี่ยวเขาซั่นเด้ เดี๋ยวนี้เขาบ่ทันไปเกิดซั่นเด้
โอ้
ลูกสาวเนี่ยสองอันเกิด 26 แต่ว่าบักผู้ชายลูกชายหลานี่เกิด 29
ฝันเกี่ยวเพิ่น
บัดนี้เลยฝันเกี่ยว ข่อยบ่ได้ไปวัด ข่อยคาเกี่ยวข้าว
ยาก
ข่อยเลยบ่ได้ไปวัด เนี่ย แม่บ่ได้ไปวัด เลยมาเข้าความฝันบ่ ก็เลยคิดว่าจั่งซี้นะ ฝันเกี่ยวลูก
ลูกชาย
เออ บักผู้ชายเนี่ยฝันเกี่ยวมัน มันตายมันบ่นุ่งเสื้อ
โอ้
รถตำตายไม่พอ
โอ้
รถตำตายมันบ่ได้นุ่งเสื้อ ตายอยู่บ้านโนนสูงนี่ล่ะ กลางมัน
ไปฝันเกี่ยวเพิ่นบาดนี้
เออ บัดนี้เขามาฝันเกี่ยวเขาเห็นเขา อัน ว่าลูกละ แต่ว่าเขาบ่สนใจเฮาดอก เหลียวไปเห็นลูก เอ้า คือดอกรักแท้นั่นน่ะ
โอ้
มันสีแหล่ก็คือสุสาดา ชื่ออีหลีเขา ลูกชายน่ะชื่อสุรเชษฐ์ สุรเชษฐ์
เห็นทั้งสองบ่แม่
เห็นทั้งสอง
เอ้า
อีผู้หญิงเนี่ย ไปศรีนครินทร์ ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ไปอยู่ได้ครึ่งเดือน
โอ้
ไปอยู่ได้ครึ่งเดือน
เพิ่นมา เห็นเพิ่น
มา เห็นเป็นเด็กคือเก่า
โอ้
ลาวอยู่ชั้น ป.6 ลาวเสียอยู่ชั้น ป.6 ลาวขึ้นชั้น ป.6
จักปีก่อ 12
12
อีกผู้หนึ่ง
12 ปี
29
ผู้นี้ 25
โอ้ 25
ผู้ 25 นี่รถตำตาย ผู้นั้นลาวเป็นมะเร็ง
โอ้ ฝันเห็นเพิ่นอีกแล้วติแม่
เออ ลาวเรียนอยู่ชั้น ป.6 ขึ้นชั้น ป.6 ได้ไปโรงเรียนนั่น สองสามมื้อ
โอ้
ไปแล้ว ไปแล้วมาดิ
ฮะ
ไปมา ไปเรียนหนังสือนำหมู่พุ้นนี่เด้นี่ โอ้ย จนว่ากระแตกห้องเลยอยู่ในห้องน่ะ
โอ้
มันมา
โอ้
มันสิว่ามันบ่ทันตาย
บ่ได้ตั้งตัวเนาะ
เออ ไปเรียนนำหมู่ กินธูปกินนั่นมาหวนหวนหวน พวกนักเรียนแล่นเข้าแจ ครูก็แล่นเข้าแจห้อง ย้าน เพิ่นเว้าให้ฟังนะ โอ้ย ขนคิงลุกว่าซั่น เพิ่นว่า
แต่ว่างวดนี้ฝันเห็นเพิ่นอีกแล้ว
ฝันเห็นลูก ฝันเห็นลูกสองคนนี่ล่ะ คือแม่นแม่บ่ไปวัดเลยมาเข้าฝันให้แม่ไปวัด
เพิ่นทางใดบ่ได้แม่
เออ ฝันเห็นเขานั่นล่ะ ฝันเห็นก็เลยว่า เอ้า คือสีแหล่แท้นั่นน่ะ โอ้ แต่ว่าสีแหล่ สีแหล่ตายแล้วได้อยู่ชั้น ป.6 เนาะ 12 ปีเนาะ
ครับผม
12 ปี ลาวฮ้อนทางในเด้ ลาวเสีย ลาวสินุ่งบ่ได้ ลาวออกฮ้อนทางใน บัดนี้ มื้อลาวสิไปนั่น วันที่ 15 วันที่ 15 เลยว่าอยากกินน้ำเฮลูบอย บอกพ่อไปซื้อน้ำเฮลูบอยมาให้กิน ใส่น้ำแข็งเด้อพ่อ กินคือสิมีแฮงพะนะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นี่ บัดนี้พ่อนั่นมา โอ้ยพะนะ จักยามใดสิได้กิน ชาติหน้าตอนบ่ายๆ คือใดน้อ จังสิได้กินพะนะ เว้ามากก็สิน้ำตาตก เหลือโตลูก คันว่าบ่ได้ก็บ่ฟ้าวมา ผู้นั้นก็ได้ ผู้พ่อนั่นนะ มันกลับขึ้นมา เหลียวเบิ่งพ่อ หลับตาสั่งใส่พ่อเพิ่นแหม เออ ได้บ่ล่ะเฒ่า
น้ำได้กินหลาย
บ่มี เออ คือคนสิตายมันอยาก อยากน้ำเฮลูบอยใส่น้ำแข็งแม่พ่อ คือสิแซ่บ คือสิกินแซ่บเย็นจ้อย บัดนี้ บักโม่ เลยได้บักโม่ อันน้ำเฮลูบอยบ่มี กินบักโม่เนาะหลานเนาะ แม่ว่านะ บักโม่แช่เย็น บักโม่แช่เย็น
ฝันเห็นเพิ่นตอนนี้
ว่าฝันเห็นเพิ่นตอนนี้
เออ ตอนนี้
แต่ว่า
ได้เว้าอีหยังกับลูกบ่แม่
บ่ได้เว้าเด้แม่ บ่ได้เว้า
เห็นซื่อๆ
เห็นซื่อๆ
เห็นอยู่ไกลๆ บ่แม่
เห็นซ้ำนี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ เห็นว่าเป็นรูปร่างของลูกชายมันตายสุดนั่นเด้
โอ้ ทั้งสองคนเลย
เออ มันหนูสินุ่งเกงขาสั้น เสื้อบ่นุ่ง
เออ
ลูกชายน่ะ
แล้วผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ ผู้หญิงนี่ เสื้อบ่นุ่ง
มานำกัน
เออ ลาวสิใส่กางเกงขาสั้นสีดำกางเกงวอร์มขาสั้นสีดำ
เออ
มานำกันทั้งสองคนเลย
เออ แต่ว่ามาเห็นทั้งสองคน เออ เห็นทั้งสองคนเลย เออ คันนั้นข้อยก็สิตีอายุเขาเท่านั้นแล้ว
โอ้ คือความหมายคือแม่ว่า
พ.ศ. เขาเท่านั้นแล้ว
เออ อายุลูกชายกับลูกสาวนี่ละว่าติ
เออ เออ บักใหญ่เนี่ย 25 ปี
เออ
มันอุบัติเหตุ แต่ว่าเหลืออยู่จักมื้อบ่สิถึง 25 น่ะ
โอ้
แต่ว่า 25 มันเข้าไปแล้ว เออ แต่ว่ามันบ่ทันเต็ม
โอ้
เออ มันบ่ทันเต็ม
เออ
แต่ว่าอีผู้หญิงนี่อยู่ชั้น ป.6
เออ
ไปโรงเรียนสามมื้อ เลยไปศรีนครินทร์
อ๋อ
กลับขึ้นมายามมื้อแลง ช่วงตี 1 หรือตี 2 นี่แหละ ลาวเลยไป
เออ
มันเป็น
แล้วเป็นมะเร็งเป็นม้าม
เออ
เป็นม้าม ม้ามย้อน เออ เป็นมะเร็ง
ลูกสาวเนี่ยอายุ 25 ติ
ลูก พ.ศ. พ.ศ.
พ.ศ.
26 พ.ศ. 26
2526
เออ
โอ้ ห้า มันออกไปแล้ว 25 เนาะ
เออ
ก็เลยเหลือ 26
เหลือ 26 แล้วพ่อ เออ บักผู้ชายนั่น พ.ศ. 29
เออ
26 29 ตัวเดียวกัน
เออ ตัวเดียวกัน
เออ
อายุก็ 12
บักผู้ชายสิบ่ 30 แล้วติเดี๋ยวนี้ 30 กว่าแล้ว
ว่าตอนมัน ตอนตายไหมแม่
ตอนตายนี่ล่ะ 20 นี่ล่ะ 25 นี่ล่ะ เออ 25 ปี แต่ว่าบ่ทันเต็ม 25 บ่ทันเต็ม แต่ว่าย่างเข้าไปแล้ว
เออ
เดือนมันเข้าไปแล้ว สินะพ่อ
ก็เลยว่า 25 นี่มันออกแล้ว ก็เลยเอาตั้งแต่ พ.ศ. เกิด 26
เออ เออ
26 29 เนาะ การมาตัวเก่าติ
เออ
625
ผู้หนึ่งอัน
526
12 นี่
เออ
ผู้หนึ่ง 12
โอ้ ผู้หนึ่งอายุ 12 ติ
12 เด้ ลาวอยู่ชั้น ป.6
เออ
มาทั้งสองนี่ก็สิว่า
มาทั้งสอง แต่ว่าบ่ได้คุยกัน แต่ว่าเห็นแบบเป็นลูกเจ้าของ
เออ
ผู้แม่ก็ว่าฮู้อยู่ดอกว่าลูกตายไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่า เอ้า คือแม่บ่ไปวัด
โอ้
มาบอกแม่ นี่เดี๋ยวนี้
โอ้
นี่ข้าเกี่ยวข้าวอยู่นี่สามศีล ข่อยบ่ได้ไปวัด
บ่ได้ไปทำบุญหา
บ่ได้ไปเอิ้นกินข้าวกินน้ำ หยาดน้ำให้นะ
เออ
อันเอ้า แม่ว่าแม่นหยาดน้ำไปให้ ตักบาตรหยาดน้ำไปให้ อันแม่บ่ได้ไปวัด มาบอกแม่ซั่นเด้
ผู้น้อยอายุ 12 ปีนี่
เออ
เอา พ.ศ. ใส่อยู่บ่แม่
เอา พ.ศ. ลาวก็ 26 แล้วเนาะ
เออ
26
เออ ลาวเกิด พ.ศ. 26
เออ 26
ผู้ใหญ่ 29
ผู้ใหญ่ 29 ผู้น้อย 26
เออ
อายุ 12 ปี
จ้า
ตอนเสีย
ตอนเสีย 12 ปี อยู่ชั้น ป.6
เอาได้เขียนบ่ถูก
ก็ถือก็น่ะ
เออ
แล้ว
บัดนี้ผู้ใหญ่
เหลือ 25 ไง
เออ เออ
อีก 25
เหลือ 25 บ่
เออ
526 นี่บ่
เออ
เออ นั่นแล้วบ่
526
มันสิกลับมาหลอกออกตัวเก่านี่ล่ะเลขนั่นน่ะ มันบ่หลายตัวดอก กลับไปกลับมา ข้อยก็ยังว่า 4 ก็มี 5 ก็มี 6 ก็มี เห็นบ่มี
125 125 โอ้
นั่นละ
เอามาตัวเดียวกันตัวนี้
เพราะว่าคนหนึ่ง 12 คนหนึ่ง 25 ไง
เออ เออ เออ
อายุนะ
เออ เออ
พ.ศ.
เออ
นั่นล่ะ ข้อยก็เลยว่าบ่ได้คุยกัน บ่ได้
โอ้
นั่นผู้แม่เลยคิดพ้อเลยว่า โอ้ย แม่บ่ได้ไปวัด แม่ย่อมือนำเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้ แม่บ่ได้ไปวัด
บ่เห็นแม่ไปวัด บ่มาหาแม่บ่ว่าติ
เคยเห็นฝันเห็นจักเทื่อแม่นบ่
บ่ บ่ บ่ได้ฝันเห็นจักเทื่อ
ตั้งหลายปีแล้วเนาะ
เออ หลายปีแล้ว
แค่บ่ไปวัด แค่ยากเกี่ยวข้าว
บุญก็เฮ็ดไปให้แล้วล่ะ อันผู้น้อยนี่ 12 ปี ปู่ว่านี่ ถ้าเฮ็ดพร้อมกู เพิ่นว่า
เออ เออ
ปู่ตาย
เออ
หลานตาย
เออ
ลาวได้เป็นผู้ตั้งชื่อให้นี่ สุชาดานี่ ปู่ได้เนี่ย เออ
แม่ก็เลยว่า
สุชาดานี่ เออ
ข้าเขามาให้โชคให้ลาภ
จ้า เขามาให้ว่าแม่ทุกข์ยากลำบาก เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออ
เออ เลขแม่ก็บ่ซื้อดอก ก็เลยว่าจั่งซี้ แม่มีแต่บอกแต่เพิ่นดอกล่ะ
บ่แม่นสิบอกมางวดนี้มาบอกว่าแม่ซื้อเด้อ บ่ว่าติ
เออ
บ่ได้ซื้อดอกพ่อ บอกไปจั่งซี้ล่ะ
เออ
มันสิผิดสัญญาใจเจ้าของ
โอ้
ก็ต้อง อันผู้อยู่เมืองนอกก็ว่า หนูสิหาให้ใช้ดอกแม่พ่อ
บ่ต้องซื้อดอกว่าติ
ซื้อมาหลายแล้ว
เออ
ซื้อมาหลายแล้วหมู่เจ้าก็บ่รวย แต่หนูใช้หนี้ให้
เออ
บ่แม่นซ้ำซี่แล้วติ
เออ
ใช้หนี้ให้เนี่ย
โอ้
เติมเลขศูนย์ เลขศูนย์ เลขศูนย์ ใส่จังซี่แล้วเด้ บ่แม่นข่อยเว้าเล่นเด้
สางแสงกันซะเดียวว่าติ
คนมักแม่ คนมัก คนชอบ
คนมัก
บัดนี้ คนชอบ ข่อยก็เลยสิพัก
เอาซื้อลอตเตอรี่งวดละใบ
เออ จะซื้อหลายซื้อละ มันละใบ
6 ล้าน
เออ
บ่ ซื้อมาหลายแล้ว แอมเฮียนก็ได้
เอาลอตเตอรี่ก็ได้
เอ แอมเฮียนก็ได้
คันบ่ซื้อฝันน่ะคนบ่ถืก
เออ นี่ล่ะข้อยก็เลยว่าบอกเขาเจ้าไป
เออ บ่ได้แท้พี่น้อง
ข้อยบ่ได้เรียกร้องว่าข้อยสิเอาตัวนั้นตัวนี้ เงินคือข้อยบอกอัน
แบ่งปัน
อันยาท่านอีหยังข้อยละพอ
แบ่งปันความฝันเนาะแม่
แบ่งปันความฝัน
เอา เอาแม่ เอา
เฮ็ดทานนำเพิ่นจังซี่นะ
มาแล้วแม่
ครับผม
เออ แต่ว่าเลขปฏิทินตัวนี้เด้บัดนี้ข้อย งวดวันหนึ่งเข้าเมื่อเด้
เอา
52 อ่ะ
เด้อ
เอา ตัวใดแม่
บางวันที่ 1 อ่ะ
เอาตัวใดงวดนี้
งวดนี้เพิ่นสิมี 1 มี 9
เออ
มี 0
โอ้
มี 1 มี 9 มี 0
เลขปฏิทิน
ครับผม
เลขปฏิทิน
เลขปฏิทิน
เออ
แม่เสมอคนดัง
ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับผม สำหรับแนวทางของแม่เสมอแบ่งปันให้เอฟซีนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ
ให้ของขวัญครับเอฟซี ครับผม ลูกชายกับลูกสาวมาหา เออ มาบอกเอาไปโลดแม่ท่านนะ บอกเอฟซีโลดตัวนี้แล้วท่านว่า สุขๆ มันๆ ครับผม
บ่ได้ฝันยาวจักเม็ด